ในช่วง Living Design ในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาชื่นชมบ้านที่มีความน่าสนใจหลากหลายประการ อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับ บ้านหลังนี้มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม ด้านบนบ้านเองประกอบไปด้วยกล่องสามกล่องที่มีพื้นที่เชื่อมกันอย่างน่าสนใจครับ คือวัสดุที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับมาจากธรรมชาติล้วนๆไม่มีการตกแต่งเสริมใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม้แล้วก็หินนะครับ อีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้ที่มีความน่าสนใจคือเจ้าของบ้านจะเป็นใครตามมาเลยครับ แล้วตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่กับเจ้าของบ้านที่มีความน่าสนใจกับบ้านหลังนี้นะครับ คุณบุรินทร์บุญวิสุทธิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือว่าที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีในนามของบุรินทร์ Groove Riders นั่นเองนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เราต้องถามก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างฮะทำไมบ้านถึงออกมาทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้
ครับผม จริงๆแล้วคือเคยเปลี่ยนแบบมาถึงสามครั้งนะฮะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันก็เราเราเรามีเวลา research อยู่ประมาณสามปีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วสร้างให้เป็นเรือนหอ
ฮะ
แต่เผอิญจริงๆเพิ่งมาเสร็จเมื่อประมาณหกเดือนนี้เอง
อืม โอ้
<laughs> ก็คือ delay ไปประมาณสามเดือน เพราะว่าเราเปลี่ยนใจบ่อย
อ่าฮะ วัสดุต่างๆอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าเป็นธรรมชาติล้วนๆ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหินไม้
ครับ ครับ
นี่คือสามอย่างที่เลือกตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
ใช่ฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน warm แล้วก็วัสดุที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกเราอิงอยู่กับธรรมชาติ
ฮะ
แล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติตลอด
ทีนี้บ้านหลังนี้ตอนแรกที่พี่บุรินทร์ได้มอบหมายให้กับทางสถาปนิกออกแบบ ให้โจทย์อะไรเข้าไปฮะ
สิ่งแรกเลยคืออยู่ในบ้านแล้วรู้สึกเหมือนอยู่นอกบ้าน คือเราอยู่ข้างในบ้านเนี่ยเราสามารถมองเห็นบริเวณของบ้านทั้งหมด แล้วก็มองเห็นคนที่อยู่ในบ้านทั้งหมด
อืม ครับ
อยากให้ทุกๆคนในบ้านเนี่ยมาใช้เวลารวมกันในห้องข้างล่าง
ส่วนกลาง
ส่วนกลางถูกต้อง
ข้างบนห้องนอนก็เลยจะไม่ใหญ่
จะไม่ใหญ่ครับ จะมีเฉพาะเตียงนอน แล้วก็จะจะไม่มีโซฟา จะไม่มีอะไร จะมีห้องน้ำเล็กๆอีกอันนึง
อ่าฮะ
ทั้งสามห้องนอนก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย
เอาละครับคุณผู้ชมนี่คือรายละเอียดที่น่าสนใจของบ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆที่มันอยู่ในหัวสมองเป็นโจทย์มาแล้วแล้วก็ถูกออกแบบมาโดยสถาปนิกโดยการใช้วัสดุธรรมชาติล้วนๆด้านในจะเป็นอย่างไรวันนี้ต้องรบกวนพี่บุรินทร์นะฮะ
ครับ ยินดีครับผม
อ่าครับผมไปแล้วครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับส่วนข้างในตอนนี้คือห้องอะไรฮะ
ครับผม เป็นเป็น living room ครับ ห้องรับแขก
อันนี้สามารถตอบโจทย์พี่บุรินทร์ได้ไหมครับ
ห้องนี้เป็นห้องผมคิดว่าเป็นห้องที่มีวิวที่ดีที่สุดของบ้าน
ครับเป็นเป็นแนวความคิดของพี่บุรินทร์คนเดียวหรือว่ามีคนอื่นมาร่วมในการตกแต่งด้วยฮะ
จริงๆแล้วเป็นการผสมผสานระหว่างผมและแฟนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราเลือกคนเดียวเนี่ย
อ่าฮะ
แฟนคงอยู่บ้านอย่างไม่มีความสุขเท่าไหร่ การทำงานผมคิดว่าคงจะต้องต้องหาวิธีการเลือกของร่วมกัน
<laughs>
เพื่อเป็นการ
ครับ
blend ของทั้งคู่ลงมาอยู่ในบ้านตัวเอง ถ้าเป็นโซฟาตัวนี้เป็นของที่ของแฟน เพราะว่าถ้าเป็นผมเลือกเองคงจะเป็นเก้าอี้เรียบๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมธรรมดา อย่างไฟตัวนี้ก็จริงๆแล้วก็เลือกร่วมกันนะครับ เป็นไฟ
นี่มันไฟสปอตไลท์นี่ฮะ
มันจะเป็นไฟสำหรับอ่านหนังสือซึ่งจะซึ่งจะไม่สว่างมากเกินไป
อ๋อเหรอฮะ
เพราะเราจะเปลี่ยนหลอดด้านในได้
เพราะฉะนั้นเวลานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็เลยสบายด้วยด้วยโคมไฟตัวนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ไม่เคยเห็นบ้านไหนมีเหมือนกันฮะโคมไฟที่ใหญ่ขนาดนี้เอาไว้อ่านหนังสือนะฮะทีนี้ตัวสำคัญเลยตัวนี้ฮะ
ตัวนี้เป็นของชาลส์และเรย์อีมส์นะฮะ เป็นเก้าอี้ที่ คนชอบเยอะมากอาจจะมีแทบแทบทุกทุกบ้านเลยวัสดุที่เขาใช้มันคือเป็นวัสดุธรรมชาติทั้งหมดคือหนังเหล็กแล้วก็ไม้
ใช่ อันนี้เป็นของเก่าแก่หรือว่าเพิ่งได้มาฮะ
จริงๆผมเพิ่งได้มาใหม่ไม่นานนี้ฮะแต่มันเป็นตัวที่ครบรอบห้าสิบปี ที่เขาผลิตเก้าอี้ตัวนี้มาก็ความพิเศษของมันก็คือน่าจะเป็นหนังและไม้และวัสดุทุกอย่างเนี่ยเขาจะใช้แบบเดียวกับตัว
อ๋อ
original ที่เขาเคยทำเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วระยะเวลาห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนวัสดุไปเรื่อยๆ
นี่คือที่มาที่ไปใครเป็นคนเลือกฮะ
ตัวนี้ผมเลือกเองเป็นความชอบที่อยากจะได้ตั้งแต่ก่อนมีบ้าน
<laughs> ผสมผสานกันนะนั่นของภรรยานะฮะตัวนี้ของพี่บุรินทร์เอง
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นห้องจริงๆแล้วเป็นห้องฟังเพลงดูหนังมากกว่านะฮะ
ฮะ
ก็จริงๆแล้วห้องนี้ก็จะแต่งให้มันเป็นดูเป็นวัยรุ่นหน่อย
ครับ
แล้วก็มีความสนุกสนุกของของโซฟาที่ดูตลกตลกแปลกๆนะฮะ
<laughs>
แล้วก็จะมีของเล่นจุกจิกจุกจิกนั่นจริงๆแล้วเป็นคนชอบของเล่นอยู่ถึงจะอายุมากแล้ว
Cabeza y no en mis rodillas, si no, no podría hincarme a rezar ni cumplir esa promesa que no puedo reír.
ตู้ทั้งหมด เป็นที่ใส่ ซี ดี ดี วี ดี
ครับตัวซีดีเองเนี่ยมันจะมีสีสันซึ่งถ้ามาวางรวมกันเยอะมันจะเป็นภาพรวมที่มีสีสวยงาม
Gracias, cerebro, por dejarme.
และนี่คือเก้าอี้แห่งความทรงจำ
ใช่ฮะมัน
<laughs> มีที่มาที่ไปยังไงครับตัวนี้
มันชื่อ Elda Chair นะฮะวันวันก่อนผมไปค้นรูปดู
นะฮะ
ก็เห็นรูปคุณแม่เคยนั่งกับเก้าอี้ตัวนี้ตอนอายุสักยี่สิบเก้าอี้ตัวนั้นก็เป็นเก้าอี้เก่าของคุณแม่ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็หายไปแล้ว
หายไปแล้วนะฮะ
หายไปแล้วฮะพอไปเห็นรูปนั้นเนี่ยก็เลยก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยน่าจะไปตามหาเก้าอี้ตัวนี้มาดู
แล้ว ครับ อ่าฮะ
แล้วเอามาวางที่บ้านแล้วก็เอาคุณแม่มาถ่ายเป็น before after ก็คงก็คงดูสนุกสนานดีสุดท้ายก็ได้มาแล้วก็รู้สึก
อ๋อ
happy จับคุณแม่มาถ่าย
แล้วเอามาเปรียบเทียบกัน before after
<laughs> เปรียบเทียบกันฮะคุณแม่บอกว่าอย่าดูรูปใหม่ได้ไหมขอดูรูปเก่าอย่างเดียว
จากการชมบ้านที่ผ่านมาแล้วคุณผู้ชมคงจะเห็นถึงความดิบความเป็นธรรมชาติ
ครับ
และความโมเดิร์นแต่สิ่งหนึ่งที่แปลกตาคือนี่แหละครับมี
ครับ
chandelier อยู่ตรงโต๊ะอาหารด้วย
ใช่ครับจริงๆแล้วเราอยากจะดึงเพราะว่าทุกๆทั้งทั้งบ้านเนี่ยมันจะเรียบทั้งหมดแล้วก็วัสดุทุกๆอย่างมันก็ธรรมชาติทั้งหมดเราก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันมีความเป็น
ฮะ ครับ
glitter ก็คือมีการสะท้อนแสงมีการเป็นลูกเล่นนิดๆนึง
อืม อืม
แล้วก็ผมคิดว่า chandelier อันหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำให้ห้องมันดู หรูหราขึ้น
อ่ะจากข้างล่างจะขึ้นไปสู่ด้านบนบ้างด้านบนที่บอกว่าเป็นสามกล่อง
ครับผม ครับ
กับอีกหลายทางเชื่อม
ครับ
จะเป็นยังไงบ้างต้องรบกวนหน่อยนะครับ
ตามมาดูครับ
<laughs> เอาละครับตอนนี้ขึ้นมาถึงบริเวณชั้นสองนะครับซึ่ง ผมจะไปทางไหนดีครับมันมี
เดี๋ยวเรามาพาห้องนี้ก่อนแล้วกันนะครับจริงๆแล้วห้องนี้จะเป็นห้องทำงานนะครับ
<laughs> ครับ
ก็สามารถดัดแปลงได้เป็นห้องนอนด้วยเหมือนกันเพราะว่าจะมีห้องน้ำมีตู้มีทุกๆอย่าง
แต่สิ่งที่แปลกใจคือว่านี่เตรียมของมาให้ลูกหรือว่าเล่นเองครับพี่
<laughs> อันนี้ของเล่นเอง
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> ลูกห้ามเล่นถ้ามีลูกลูกห้ามเล่นครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆใช่ครับเป็นพวกตุ๊กตาหัวเด้งๆเนี่ยซื้อมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะพวกของเล่นตุกติกตุกติกทุกอย่างที่หัวเด้งได้หมดผมจะชอบครับ
<laughs> อ๋อนี่ของสะสม อ่านี่คือของส่วนตัวนะฮะ
ใช่ครับ
ลูกๆมา
ลูกห้ามเล่นเก็บหมดเลย
<laughs> อ่ะมาถึงห้องนี้ครับห้องที่มีความสำคัญสำหรับบ้านนี้เพราะว่าตอนนี้ใช้อยู่เป็นประจำ
ครับ ใช้ทุกคืนครับ
<laughs> ห้องนอนครับ
ครับ
นี่คือส่วนของห้องนอนนะครับ
ครับผม
เอ๊ะเข้ามาก็สะดุดตาเลยทีเดียวครับนี่
อันนี้จะเป็นบันไดลับครับผม
รับยังไงฮะ
คือจะลงไปห้องแต่งตัวแล้วก็สามารถออกไปข้างล่างได้เลย ห้องนอนผม plan มันจะเป็นรูปตัว U
ฮะ
แล้วจะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางตรงนี้
ครับ
ซิงค์เราก็จะใช้เป็นซิงค์ที่ใช้ยาวหน่อย เพราะว่าจะสามารถใช้ทั้ง his and her
เท่าที่สังเกตเห็นคือห้องด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องที่ไม่ใช่ขนาดใหญ่
ใช่ครับ เพราะว่า
บอกว่า
อยากจะให้คนไปใช้ space ข้างล่าง แล้วก็มาได้เจอกัน
อืม
คนในครอบครัวได้เจอกันเยอะ
ด้วยความรักนะครับในสไตล์แบบนี้ด้วยความรักในธรรมชาติและด้วยความลงตัวของแบบบ้านทำให้คนที่ไม่เคยชินกับบ้านแบบนี้เมื่อมาอยู่อาศัยก็จะรู้สึกสบาย
ๆครับ ครับ
เหมือนกับที่รายการบ้านและสวนของเราพาคุณผู้ชมมานะครับในช่วง Living Design ในวันนี้เพราะบ้านหลังนี้น่าอยู่จริงๆครับวันนี้ขอขอบคุณพี่บุรินทร์เป็นอย่างสูงครับที่เปิดบ้านที่น่าอยู่หลังนี้ให้เราได้ชื่นชมกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ยินดีครับขอบคุณครับ